รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
มานะคะ เทรนเนอร์นะคะ
โทษนะคะ
เทรนเนอร์ เทรนเนอร์ <laughs> เทรนเนอร์หล่อไหมคะ
ดอกค่ะ
ช่างสวยไหมคะ
ไม่ค่ะ ตัดไปค่ะ ตัดไป
ช่างสวยไหมคะ ถ้าช่างไม่สวยเดี๋ยวเลือดจะซกนะคะ <laughs> นี่นะคะ เรามาดูเล็บขบกันดีกว่านะคะ เล็บขบยั่วๆนะจ๊ะ อันนี้เป็นแค่นิดหน่อยพี่
A few minutes later.
เสีย พี่นี่ พี่ก็เสียวแขนลูก ไอ้ยะเจ็บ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  เจ็บเจ็บแผลเจ็บแผลเจ็บแผล จ๋าทำเลยมาว่าจ๋าอ๋อเจ็บแผลเจ็บแผล
พี่เขาแทบไม่หายใจเลย
พี่หายใจแป๊บนึงเดี๋ยวลืมหายใจก่อนพี่หายใจก่อน มินี่ดูทีน่ะคนจะโดนหนูจ้า
จ้าจ้าจ้า
อืม
พี่นะ
เอ๊ะจ๋าเขาเป็นแผลมาใช่ไหมคะติดนะโอ้ยพี่หนูเสร็จแล้ว ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรหนูเสร็จแล้วหนูเสร็จแล้วหนูเสร็จแล้ว
พี่พี่เขาจะร้องไห้แล้ว
โอ้ โอ้โห อันนี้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 คือเล็บอันนี้คือเล็บอันนี้คือเล็บ
ไหนไหนไหน
อันนี้คือเล็บนะคะ
เออ
เล็บนะคะ โอ้โหแทงด้วยทนนิดนึงค่ะทนนิดนึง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 พี่ทนนิดนึงโอ้ยซ้อมตายว่ะ <laughs> เมื่อกี้แค่ส่วนหนึ่งนะจ๊ะเล็บมันแทง
เอ้ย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 
เห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว
ไม่ใช่เด็ก
อะไรเหรอ
เออ อยากเห็นแบบนี้แหละ
Oh my God!
เนี่ยโล่งไหมรู้สึกไง เออ นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ